มาแล้วครับมาถึงแล้วเข้ามาเปิดตัวที่แคริงตันเป็นที่เรียบร้อยดีลที่ 2 ที่ได้ชูเสื้อในช่วงซัมเมอร์นี้เรียบร้อยโรงเรียนผีเจ้าหนูเลออน <laughs> บักศาสตร์ในเอ็มบูโม่พวกกูละเย็ดแมม แม่งหลอกให้กด F5 ทุกคืนเลยตี 4 ตี 5ไม่ได้หลับไม่ได้นอนขอบตาดำกันหมดแล้ว บางคนก็หลับตั้งแต่5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1ตื่นมากะจะเจอเช้าที่สดใส สวัสดีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เหมือนกำลังจะปลุกเครื่องจักรการด่าในตัวคุณให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งผมว่าคืนนี้ไม่มีอะไร พรุ่งนี้ละกันวันจันทร์วันที่ 7 กรกฎาคมวันที่นักเตะจะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมเผื่อแบบว่าอยากยึดพื้นที่หน้าสื่อแบบทั้งคืนอะไรแบบนี้นักเตะมารายงานตัวฝึกซ้อมด้วยแล้วเดี๋ยวยื่นบิด3ด้วยนักข่าวจะได้ เล่นข่าวกันเยอะๆไงนะ เป็นยังไงเรา ต้องนิดนึงเรื่องของธุรกิจเหมือนอารมณ์แบบรอพ่องมาตัดริบบิ้นอะไรแบบนี้ก็ต้องนิดนึงให้มันมีกระแสให้มันมีการพูดถึงพระเอกก็ต้องมาทีหลังเสมออันนี้ประชดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำการปิดดีลเอ็มบูโมได้กี่โมงนะ กำหนดการก็ไม่ชัดเจนแผนวงแผน B ดีลสำรองก็ไม่มีข่าวหลุดออกมาเลยเฮ้ยเขาอาจจะกำลังทำดีลใต้ดินอยู่หรือเปล่ามองโลกในแง่ดีสิอาร์ม เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าเรา เอาจากข้อมูลเดิมแมนยูต้องการที่จะ ให้ทั้งคุณย่าแล้วก็เอ็มบูโม่ มารายงานตัวฝึกซ้อมพร้อมกันก็ต้องการให้แบบ มาละลายพฤติกรรมมาทำความรู้จักกับเพื่อนๆวันที่ 7 กรกฎาคมไงก็แสดงว่าทำไม่ได้ตามแผนถูกป่ะ มันก็วิจารณ์ได้หรือยังมันก็บ่นได้หรือยังแต่ถ้าใครชอบนะครับอยากให้สับเละอีกก็กดไลค์กันมารัวๆแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจัดให้อีกนะด่าทุกวันจนกว่าจะ here we go แม่งขับเคลื่อนด้วยการด่าหรือเปล่าเนี่ยสโมสรแห่งนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีแล้วก็ต้อนรับเจ้าหนูเลออนเมื่อกี้พูดค้างไว้ ชูเสื้อเป็นรายที่ 2 ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่จริงๆเซ็นมาตั้งแต่ปีแล้วนะครับข้อมูลจากสลิทอล์กนะครับให้ข้อมูลว่าเลนี่โยโร่เนี่ยไปใช้ช่วงวันหยุดพักร้อนกับคอบบี้เมนู เขานัดวันที่ 7นะ แต่เมนูเนี่ยใช้ช่วงโค้งสุดท้ายสักนิดนึงแล้วกันแวะไปดูการแข่งขันวิมเบิลดันนะครับส่วนโยโร่เนี่ยกลับมารายงานตัวก่อนกำหนดนะแล้วเขาก็ได้รับมอบหมายจากรูเบนอโมริมนะครับให้เป็นพี่เลี้ยงเลออนซึ่งก็เจอกันในวันนั้นทั้งคู่ฟิตสภาพร่างกายอยู่ด้วยกันนะครับที่แคริงตัน สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 6 เดือน 7 ปี 2568 ขอคนละ 1 ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่ง การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนรุงรัง ผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง ไข่คลีนเซอร์นะครับ คลีนเซอร์ล้างน้องชายจากแบรนด์ไข่กรูมิ่ง ท่านผู้ชมครับมี 2 สูตรให้เลือกนะครับ หรือจะสามารถสั่งไปเลยทั้ง 2 สูตรก็ได้ Relaxing Warm อุ่นๆ ใช้ตอนเหนื่อยๆ Refreshing Cool เย็นนิดๆ ใช้ตอนแบบร้อนๆ ล้างน้องชายได้สะอาดล้ำลึกช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียนะครับ บำรุงผิวน้องชายให้นุ่มชุ่มชื้น 72 ชั่วโมง ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ไข่คลีนเซอร์ คอนเทนต์สรุปข่าวที่นำมาย่อยนำมาเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ก็ต้องขออภัยนะครับที่ลงคลิป เกือบทุ่มได้เลยนะ เพราะว่าวันนี้ติดธุระนะครับ ต้องไปหาพ่อเพราะว่าเมื่อวานนี้ประสบอุบัติเหตุนะครับ รถยนต์แต่ตอนนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณแฟนช่องที่ส่งข้อความ มาให้กำลังใจทางหลังไมค์ด้วยขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ มากันที่ข่าวแรกนะครับ เรื่องของดรมาคัสแรดฟอร์ดซึ่งเมื่อคืนนี้ก็ได้ทำการลบนะ สถานะการเป็นนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไป คือเจ้าตัวเนี่ยหมดสัญญากับแอสตันวิลล่าแล้วที่เป็นสัญญายืมตัว จริงๆเนี่ยต้องเปลี่ยนกลับมาเป็นแมนยู แต่ก็ทำการลบออกหมดเลยนะครับ ทั้ง IG แล้วก็ X หรือว่า Twitter ซึ่งจะคงเหลือไว้แคปชั่น ใต้รูปโปรไฟล์นะว่านักฟุตบอลอาชีพ แล้วก็ทำการเปลี่ยนโปรไฟล์กำลังแบบออกกำลังกายอึกอักอึกอักอึกอัก ซึ่งก็แน่นอนนะครับ โดนเด็กผีในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยสับเละนะ ทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ แต่มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็ชัดเจนไงว่าตัวเองเนี่ยอยากที่จะย้ายทีมแล้วก็ทำการลบแท็กนะครับ @Manchester United ออกไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนนี้เบอร์ 10 ของตัวเองก็ถูกส่งมอบต่อให้กับ มาทิอุสคุนย่าแล้วด้วย ตอนนี้ก็รอดูว่าอนาคตของดร.แรชจะไปอยู่ทีมไหนนะครับ ซึ่งมีรายงานจากวิลล่านิวส์ อดีตทีมงานของแอสตันวิลล่านะครับ รายหนึ่งเปิดเผยกับสื่อท้องถิ่นของวิลล่าว่า จริงๆ แล้วว่าทีมสิงห์ผงาดไม่มีปัญหานะครับในการจะซื้อมาคัสแรดฟอร์ดมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์ แต่ตัวนักเตะไม่ต้องการที่จะย้ายมาร่วมทีมแบบถาวร ความฝันของเขานะครับ ถ้าเกิดจะย้ายออกจากแมนยูเขาต้องการไปเล่นที่บาร์เซโลนา หรือไม่ก็ทีมที่มีโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทีมที่ได้ลุ้นแชมป์นะที่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จใช่แล้วครับ เขาต้องการสิ่งต่างๆ เหล่านี้ทำให้แรดไม่ได้มองแอสตันวิลล่าเป็นตัวเลือก ในขณะที่นะซานติอาอูน่านะครับ ให้ข้อมูลว่าบาร์เซโลนาคาดว่าจะมาเปิดโต๊ะเจรจากับแมนยูไนเต็ดถึงความเป็นไปได้ในการดึงตัวแรดฟอร์ดในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ซึ่งเบื้องต้นบาร์เซโลนาเนี่ยอยากที่จะยืมตัวพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาด อย่างไรก็ตามนะครับ สื่ออาร์ตทางฝ้าของสเปน กับเรนข่าวตรงกันข้ามนะ ว่าแรดฟอร์ดเนี่ยไม่ใช่ผู้เล่นในแผนงานหลักของบาร์เซโลนานะครับ คืออยู่ในลิสต์รายชื่อก็จริง แต่ว่า ยังไม่ได้ใกล้เคียงที่บาร์ซ่าเนี่ยจะมาเปิดโต๊ะเจรจาหรือให้น้ำหนักในการคว้าตัว โดยตัวแทนของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับได้แจ้งความปรารถนาอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายไปเล่นที่คัมนู แล้วก็แรดฟอร์ดเองก็เคยพูดแล้วว่า เป็นในๆนะอ้อมๆอยากเล่นร่วมกับน้องบ่าวรามีนยามาลแต่ณตอนนี้มันดูเป็นเพียงแค่ความต้องการส่วนตัวนะครับของแรดฟอร์ดมากกว่า มันจะเกิดขึ้นจริงนะ ยังคงปวดหัวกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับเรื่องของแรดฟอร์ดแล้วดูแล้วเนี่ย หาทางผ่องถ่ายยากที่สุดและในบรรดาแก๊งสี่กุมารท่านผู้ชมครับข่าวต่อไปนะครับอลันนิกซอนหรืออลันนิกสันนะครับ ที่เป็นผู้สื่อข่าวถ้าเป็นในลักษณะเรื่องของดาวรุ่ง อะคาเดมี่เพชรเม็ดงาม หรือข่าวผู้รักษาประตูนะเจ้าตัวถือว่าความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นข่าวตลาดซื้อขายนักเตะทั่วไปอะไรแบบเนี้ยก็ต้องฟังหูไว้หูเหมือนกันนะ เขาให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ BBC อ่ะ เอาข้อมูลของเขามาลงใน Gossip ช่องทางของตัวเอง คือไม่ได้ถูกรายงานจาก BBC นะครับท่านผู้ชมต้นขั้วเนี่ยมาจากอารันนะ ทีนี้ รายงานข่าวที่เด็กผีเองก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังดำเนินการนะครับสอบถามรับทราบเงื่อนไขข้อมูลในการเซ็นสัญญากับ คาเวิร์ดลูวิน ซึ่งตอนนี้ตัวนักเตะเป็น free agent แล้วนะฮาฟูคือตัวนักเตะเนี่ยหมดสัญญากับเอเวอร์ตันนะครับแล้วก็ตอนนี้ ได้รับความสนใจจากหลายๆทีมนะแต่หลายๆทีมเนี่ยเขาก็ต้องประเมินเพราะว่า นอกจากเรื่องของแพ็กเกจค่าเหนื่อย เงื่อนไขอายุสัญญาสภาพร่างกายนะครับ ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าตัวนักเตะจะสามารถลงเล่นได้แบบยืนระยะได้หรือไม่เพราะช่วงหลังๆมาเนี่ยสภาพร่างกายไม่ได้สมบูรณ์ ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็ทำไป3ประตู โอ้โห คือถ้าเกิดเซ็นมาเป็นตัวหลักเนี่ยผมด่ายับแน่ๆอันนี้บอกเลยนะคือผมเห็นถึงประโยชน์ของเขานะทั้งในแง่ประสบการณ์การเล่นลูกกาอากาศการเก็บบอลอะไรแบบเนี้ยแต่ คือสภาพร่างกายมันก็อีกเรื่องนึงคือถ้าเกิดอ่ะเป็นสำรองอะไรแบบเนี้ยไม่ปริปากบนพร้อมลงมาเล่นในช่วงท้ายเกมหรือบางแมตช์น่ะ ถ้าไม่ติดเงื่อนไขตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแต่ถ้าเกิดเซ็นเป็นตัวหลักเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะช่วงนี้นี่ ยิ่งหงุดหงิดง่ายอยู่ด้วยเอ็มบูโมก็ไม่ปิดสักที ดิวขาออกก็ยังขายไม่ได้สักดิว คือเข้าใจนะว่ามันขายยากขายเย็นน่ะแก๊งสี่กุมารรวมถึงคนอื่นๆรวมถึงพวกมาลาเซียฮอยลงฮอยลุนอะไรแบบนี้โอนาน่าผมเข้าใจ ผมทำช่องผมทำข่าวลง นำเสนอตลอดนะครับ แต่มันจะถึงขนาด ปล่อยออกไปไม่ได้สักดิวเลยเหรอโอ้โหขนาดนั้นเลยนะในช่วงเวลาที่แบบผ่านมาเนี่ย ก็ต้องยอมรับเลยว่าค่อนข้างผิดหวังนะครับในแง่การบริหารจัดการในส่วนตรงนี้ ดีลขาเข้าที่โชคดีนะได้มาดีลหนึ่งก็คือคุณย่า นะครับค่าฉีกก็ 62.5 ล้านปอนด์แล้วก็ตัวนักเตะช่วยอำนวยความสะดวก ในการย้ายมาอยู่แมนยูด้วยเพราะเขาชัดเจนว่าเขาต้องการแมนยูเท่านั้นนี่ถ้าเกิดตัวนักเตะโลเลหรือ สองรักฉันรับไม่ไหวแล้วทำยังไงล่ะครับเนี่ยคงต้องร้องเพลงเรามาไกลเท่านี้ <laughs> ต้องร้องเพลงพี่เจ๋งหรือเปล่าเนี่ย เอ็มบูโม่นี่ก็มีใจให้แมนยูนะเขารอแมนยูอยู่ทีมเดียวนะครับจนคู่ต่อสู้ในดีลอื่นตอนนี้ก็ต้องแยกย้ายกันไปทำดีลอื่นแล้วอะถ้าเกิดสมมติเอ็มบูโม่ไม่ได้ให้ใจแมนยูขนาดนั้นแล้วจะเป็นยังไงมันก็น่าคิดถูกป่ะ อ้าวแล้วมาบ่นเรื่องนี้ได้ไงวะเนี่ย ต้องขออภัยนะครับท่านผู้ชมที่ รับฟังคลิปนี้นะไม่ได้เล่าข่าวอย่างเดียวแล้วก็ขออนุญาตบ่นด้วยเพราะว่า อ่านแล้วมันก็เซ็งเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ผมไม่ได้ไลฟ์ด้วยก็ขอสักนิดนึงแล้วกัน ข่าวต่อไปนะครับอัลเฟโด เปดุล่า tier 3ให้ข้อมูลว่าแมนยูไนเต็ด ซึ่งก็อย่างที่ทราบกันนะครับเราเคยนำเสนอข้อมูลข่าวไปแล้วก่อนหน้านี้ ว่าทีมงานแมวมองสเกล ไปติดตามเช็คฟอร์มการเล่นของริชาร์ดรีออสอย่างละเอียดยิบเลยนะทุกนัดนะครับที่พาไมรัสลงเล่นในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ เจสันวิลค็อกแล้วก็วิเวลชื่นชมนะครับแล้วก็ประทับใจนักเตะรายนี้อย่างมากเลยนะครับแล้วก็รีออสคือตัวเลือกของแมนยูไนเต็ดอย่างแน่นอน ราคาค่าตัวนะครับ rate อยู่ที่ประมาณ 20-25 ล้านยูโรเท่านั้นแต่แมนยูเนี่ยจะทำอะไรต้องรีบทำนะครับเพราะว่าไม่ใช่แค่แมนยูเท่านั้นนะที่สนใจนะครับ เวสต์แฮมเอง คือ1ใน4สโมสรนะครับที่ให้ความสนใจริชาร์ดรีออสนอกเหนือจากเวสต์แฮมก็มีอินเตอร์มิลานและก็รวมถึงปารีสแซงต์แชร์แมงด้วย แล้วเผลอๆอาจจะมีทีมที่5หรือเปล่าเนี่ย ก็คืออัลฮีลาวนะโอ้โหถ้าเกิดอัลฮีลาวกระโจนเข้ามาในดีลนี่ น่าหวาดเสียวเหมือนกันนะครับทีมจากตะวันออกกลางมีเรื่องของเม็ดเงินน่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเบื้องต้นตอนนี้ยังมีอยู่4ทีมนะครับก็คือเวสต์แฮมอินเตอร์ปารีสแล้วก็แมนยูนะส่วนอัลฮีลาวเดี๋ยวรอดูอีกที โดยมุนโดเดปอร์ติโวนะครับจากทางฝั่งของสเปนยกให้ตอนนี้เวสต์แฮมดูเป็นทีมที่ได้เปรียบที่สุด ตามหน้ากระดานนะครับ ดูได้เปรียบที่สุดนะเพราะว่าเวสต์แฮมพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอ25ล้านยูโรให้กับพาเมรัสพิจารณาแล้วนะครับแต่มันก็มีกระแสหนึ่งที่เขาบอกว่าต้นสังกัดของริชาร์ดรีออสเนี่ยอาจจะเรียกค่าตัวอยู่ที่30ล้านยูโรนะครับเพราะว่า จริงๆค่าฉีกสัญญาของตัวนักเตะอยู่ที่ตัวเลขนี้30ล้านยูโรก็ต้องฟังหูไว้หูนะแหมทำไมค่าตัวมันดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจาก20เป็น25แล้วก็25เป็น30อะไรแบบเนี้ย แต่เบื้องต้นยังถือว่าค่าตัวยังไม่ได้สูงมากสำหรับริชาร์ด ริออสตอนนี้แมนยูจะทำอะไรก็ต้องรีบทำนะครับ ข่าวต่อไปรายงานจาก The Athletic UK นะครับให้ข้อมูลว่ารูเบน อโมริม แจ้งไปที่สโมสรว่าต้องการให้ปล่อยแรชฟอร์ด ซานโช อันโตนี กานาโช 4 นักเตะที่ดูจะไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมแล้วก็มีปัญหาอะไรกันด้วย ออกจากทีมไปก่อนนะครับ ที่จะเริ่มต้นช่วง การฝึกซ้อม pre-season วันที่ 7 กรกฎาคม คือมันจะเป็นผลดีเรื่องของสถานะทางด้านการเงินด้วย การลดเรื่องของค่าจ้าง และที่สำคัญนะครับในมุมมองของโค้ช ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยที่จะก้าวข้ามปัญหา ที่คอยรุมเร้าหรือว่าคอยกัดกินสโมสรตลอด 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจนถึงตอนนี้ทั้ง 4 คนก็ยังอยู่เหมือนเดิม ยังไม่ได้ย้ายไปไหนทั้งแรดฟอร์ด ซานโช อันโตนีและรวมถึงกานาโช และทีนี้ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมันก็มีรายงานข่าว Breaking News ที่ก็ลงพร้อมๆกันจากผู้สื่อข่าวที่มีความน่าเชื่อถือนะครับหลายๆคน ว่านักเตะ 5 คนก็จะมีแก๊ง 4 กุมารรวมถึงมาเลเซียด้วย 4+1 ทำการแจ้งสโมสรว่าต้องการย้ายทีมและสโมสรก็ได้เลื่อนวันที่จะกลับมารายงานตัวของพวกเขาอ่ะจากเดิมที่ต้องมาวันที่ 7 ก็เลื่อนออกไปจนถึงปลายเดือนกรกฎาคม ให้มีเวลามากขึ้นในการหาทีมใหม่ แต่ The Athletic UK นะครับก็ให้ข่าวอีกกระแสหนึ่งเขาบอกว่า ข่าวที่บอกว่า 5 นักเตะได้ยื่นคำร้องขอย้ายทีมอ่ะ ไม่ได้รับการตอบรับที่ดีจากนักเตะและก็ตัวแทนเอเย่นของนักเตะ บางคนแต่อย่างใดนะครับ โดยบางคนเนี่ยได้โต้แย้งข้อเท็จจริงว่า พวกเขาพร้อมที่จะกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมวันที่ 7 ด้วยซ้ำ หรือบางคนก็แบบไม่ได้แจ้งคำขอการย้ายทีมไปที่สโมสร ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยความจริงมันเป็นยังไง คือจริงๆแล้วว่าต่อให้อยู่ในสถานะอยากย้ายทีมแต่กลับมาซ้อมก่อนก็ได้เพราะมันจะได้เข้าสู่กระบวนการในการดูแลสภาพร่างกายเข้ายิม เข้าไปใช้สิ่งอำนวยความสะดวกที่แคริงตันได้อะไรแบบนี้ ในระหว่างนั้นก็ให้เอเย่น ทำเรื่องหรือว่าคอยติดตามสถานการณ์ว่าตัวเองจะได้ย้ายไปไหนมันก็สามารถมองในมุมนี้ได้ แต่ The Athletic UK ก็ confirm มาเรื่องหนึ่งนะครับว่าณตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณที่บอกใบ้ถึงสถานการณ์ว่านักเตะที่อยู่ในสถานะจะย้ายทีมเนี่ยอาจจะกลับมาอยู่ในทีมของอาโมริมอีกครั้งยังไม่มีนะครับ เรื่องของโมฮัมเหม็ดคูดูสนะครับที่ The Guardian เนี่ยทำการอัปเดตข่าวว่าแมนยูก็สนใจนะโดยมองว่าอาจจะเป็นแผน B ตัวเลือกสำรองนะครับในกรณีที่ปิดดีลเอมบูโมไม่ได้ปรากฏว่า เดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าว tier 1นะครับก็ทำการรายงานข่าว ว่าท็อตแนมฮอตสเปอร์นะ ที่ก็เคยเป็นคู่แข่งแมนยูในดีลเอมบูโมและตัวนักเตะไม่ได้อยากย้ายไปสเปอร์ไงสเปอร์ก็เลยต้องไป ทำดีลคนอื่น และตอนนี้ก็มาเล็งที่คูดูสเพราะว่าเอเซ่เนี่ย ดูมีใจให้กับอาร์เซนอล เหมือนเก้าอี้ดนตรีเหมือนกันนะแต่สเปอร์ก็ต้องพยายามหาตัวเลือกไปเรื่อยๆอ่ะ ปรากฏว่าสเปอร์เนี่ยยื่นข้อเสนอนะครับ50 ล้านปอนด์นะจริงๆบางที่บอกแพ็กเกจ55 ล้านปอนด์แต่ว่าออนสตีนเนี่ยบอกว่าสเปอร์ยื่นไปยึดจากออนสตีนและกันตัวเลขนี้50 ล้านปอนด์ให้เวสต์แฮมพิจารณาซึ่งถูกปฏิเสธในทันที โดย เวสต์แฮมเนี่ยต้องการค่าตัวอย่างน้อยๆนะครับ65 ล้านปอนด์การเจรจาระหว่าง2สโมสรยังคงดำเนินต่อไป คือคูดูสเนี่ยก็ดูมีท่าทีนะสนใจนะครับในการอยากย้ายมาเล่นให้กับสเปอร์หากต้องอำลาเวสต์แฮม แล้วก็สื่อท้องถิ่นของเวสต์แฮมนะครับก็อัปเดตข่าวว่า เวสต์แฮมเนี่ยก็เชื่อว่าดีลนี้สเปอร์อาจจะทางไม่สะดวกเพราะเชลซีก็มีข่าวกำลังจะขายมาดูเอเก้ให้กับอาร์เซนอลแล้วถ้าเกิดเชลซีขายมาดูเอเก้ได้อะก็จะนำเม็ดเงินดังกล่าวเนี่ยมาลุยดีลของคูดูส มันจะทำให้ค่าตัวของคูดูสอาจจะถูกดันนะครับดันราคา ขึ้นไปถึง rate 70 ล้านปอนด์ได้ตามที่เวสต์แฮมเนี่ยวางแผนเอาไว้โอ้โห หัวใสจริงๆนะครับโอ้โหแล้วก็ล่าสุดครับท่านผู้ชมรายงานจากโมเลโต้นะครับผู้สื่อข่าว tier 1ให้ข้อมูลว่า แมนยูไนเต็ดได้มีการเจรจากับดักลาสลุยไปในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาและตอนนี้ก็กลับมาพูดคุยเจรจากับเขาอีกครั้ง ดักลาสลุย คือดีลนี้ผมงงมากเลยอะยังไงอะจะสลับขั้วซานโชกับดักลาสลุยเหรอหรือว่าจะทำเป็นดีลแยกเลย ไม่น่าใช่มั้ง ในลักษณะแบบไปเปิดโต๊ะเจรจาทุ่มเงินคว้าตัวดักลาสลุยผมว่ามันไม่น่าใช่อ่ะ ตังก็ใช่ว่าจะใช้ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนี่ยังปิดเอมบูโมไม่ได้เลย อาจจะเป็นสลับขั้วหรือเปล่ากับซานโชอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับ ตอนนี้มีข่าวกับ นักเตะนะมิดฟิลด์กองกลางสายพลังงานได้เต้นแต่ไม่ได้แต้มในตำนานนะครับก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับล่าสุดข้อมูลจากโบเลโต้คือแมนยูกลับมาเจรจากลับมาคุยกับดักลาสลุยอีกครั้งหนึ่งแล้ว ตรงนี้อัดคลิปเข้าไปเพิ่มนะครับในระหว่างที่กำลัง render คลิปอยู่ข่าวก็มาล่าสุดเป็น breaking news เรื่องของโยเคเลส อาร์เซนอลนะครับกำลังเข้าใกล้ที่จะเซ็นสัญญากับโยเคเลสมากขึ้นเรื่อยๆแล้วหลังจากที่มีการพูดคุยในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเพิ่มเติมนะครับแล้วก็โยเคเลสจะไม่กลับไปฝึกซ้อมที่ Sporting Lisbon อีกต่อไปเขามุ่งมั่นนะครับที่จะออกจากสโมสรข้อมูลจากเบนจาคอบนะครับเป็น Breaking News โยเคเลสตกลงสัญญาส่วนตัว 5 ปีกับทางอาร์เซนอลได้แล้วการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรนะครับอยู่ในขั้นตอนที่พยายามตกลงค่าตัวกันให้ได้โดยทางแบต้านะครับบอร์ดบริหารของอาร์เซนอลต้องการคุยค่าตัวให้ได้ที่70ล้านยูโรซึ่งมันเป็นตัวเลขที่ประธานวอลันดาร์เคยบอกเลยว่าไม่ปล่อยโว้ยสปอร์ติ้งลิสบอนต้องการ80ล้านยูโรถ้าเกิดโยเคเลส เรียบร้อยโรงเรียนปืนก็เท่ากับว่าโอเค จะได้ไม่ต้องมีข่าวโยงกับแมนยูอีกแล้วเนาะ นะครับก็ประมาณนี้ครับเรื่องของโยเคเลสประมาณนี้ครับท่านผู้ชมสำหรับ เนื้อหาข่าวที่นำมาเล่ากันในคลิปนี้นะครับ โอ้โหถ้าเกิดค่าตัวคูดูส ถูกดันไป70ล้านปอนด์เนี่ย แย่ละเอมบูโม คือเอมบูโมเนี่ยถ้าเอาตำแหน่งนี้พื้นที่การเล่นนี้ เราไปดูจากรายชื่อที่อยู่ในตลาด เขาคือตัวท็อปนะครับที่สุดแล้วนะเพราะซาร่าไม่ได้อยู่ในตลาดซื้อขายนักเตะถูกป่ะ เวรกรรม เอาไงกันดี ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่งรถยนต์คุณภาพซูซูกินะครับทำการจองรถยนต์ซูซูกิวันนี้รับดีลสุดพิเศษ Suzuki Drive Your Dream พบกับข้อเสนอดอกเบี้ย 0% นาน 60 เดือนหรือขับฟรี 90 วันพร้อมส่วนลดสูงสุด 50,000 บาทหรือ Suzuki Worry Free Program 7 ปีรับความคุ้มค่าที่คุณเลือกเองได้แต่วันนี้จนถึง 31 พฤษภาคมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ www.suzuki.co.th แล้วก็ฝากเกม FC ออนไลน์ด้วยนะครับเกมฟุตบอลเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่าดาวน์โหลดเกมแล้วไปลุยกันได้เลยสนใจลงโฆษณากับช่อง ArmMear นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะครับจะเป็นเนื้อหาคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์เป็นคลิปวิดีโอ หรือว่าจะเป็นคลิปวิดีโอแนวตั้งนะครับ ที่ลงทาง Facebook แล้วก็ TikTok หรือว่าจะเป็นไลฟ์สดนะก็เดี๋ยวฟุตบอลกำลังจะกลับมาเตะแล้วนะครับแล้วก็จะมีหลังเกมตั้งแต่อุ่นเครื่องแมตช์แรกเป็นต้นไปรันยาวเลยนะครับจนจบฤดูกาล ก็สามารถติดต่อเข้ามาคุยเรื่องของราคากันได้นะครับแอดไลน์มาได้ที่ Line ID ARMHA14 ARMHAA14 ทักมาคุยกันได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ